ทางศึกษาธิการจังหวัดเสนอมา เรื่องที่หนึ่ง เรามีมติให้เลื่อนการเปิดสถานศึกษาจากเดิมวันที่ สิบสอง กรกฎาคมไปเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ด้วยเหตุผลปัจจัย ห้า ประการครับ ประการที่หนึ่ง สถานการณ์การแพร่ระบาด ในประเทศและต่างประเทศนั้นยังไม่เป็นที่ไว้วางใจ จากสถิติรายวันนั้นยังมีคนป่วยเพิ่มขึ้น แม้ว่าในจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น แล้วก็การเตรียมพร้อมของสถานศึกษามีการเตรียมพร้อมค่อนข้างดีขึ้นนะครับ มีการเสนอ มีการประเมินว่ามีสถานศึกษาที่พร้อมอยู่บางส่วน แต่เนื่องจากปัจจัยข้อที่หนึ่ง ภาพรวมนั้นการแพร่ระบาดนั้นยังรุนแรงอยู่ ปัจจัยข้อที่สองคือมีคนเดินทางกลับ จากพื้นที่ ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเนี่ย ยังอยู่ในอัตราค่อนข้างมากในแต่ละวัน จากที่เราทำข้อมูลสำรวจให้อำเภอต่างๆสำรวจเนี่ยเฉลี่ยแต่ละวันเนี่ย หนึ่งพัน กว่ารายนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ราย มีการสำรวจทุกวัน แล้วมีการค้นหากันทุกวัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับ ประกอบกับวันนี้ที่เราพบผู้ป่วยที่เรารายงานไปแล้วว่า สิบสาม รายนั้น มาจากคนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยส่วนหนึ่ง นะครับ ปัจจัยข้อที่สามนะครับ เอ่อเราพบว่าโรงเรียนที่เปิดไปแล้วขณะนี้นั้นมีรายงานการติดเชื้อในโรงเรียน บางโรงเรียนที่เปิดไปก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะในภาคใต้ก็มีอยู่ สองสาม จังหวัดที่เปิดเรียนไป เราก็เป็นห่วงในมาตรการเรื่องนี้ ข้อที่สี่นะครับ เราเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนในการเตรียมการประเมินนั้น ทางศึกษาธิการจังหวัดได้ร่วมประชุมกับผู้บริหารแล้วว่ามีมาตรการก่อนเปิด และมีมาตรการขณะเปิด แต่ปรากฏว่าเราคิดว่ายังมีมาตรการที่ตกหล่นไปข้อหนึ่ง คือมาตรการที่กรณีว่าพบผู้ป่วยในโรงเรียนแล้วจะต้องทำอย่างไร เพราะฉะนั้นเพื่อให้ฝ่าย บริหารสถานศึกษาได้ไปเตรียมการมาตรการก่อนเปิด ให้มีการประเมินให้ชัดเจน ประการที่สองในมาตรการที่เราเปิดแล้วเนี่ยเราจะป้องกันและควบคุมโรคหรือเฝ้าระวังได้อย่างไร ไม่เฉพาะ ดี เอ็ม เอส ที ที เอ เท่านั้น มาตรการอื่นๆที่โรงเรียนต้องเอามาใช้ และที่สำคัญที่สุดที่เราพบว่าต้องทำความชัดเจน กรณีโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง ในขณะที่เปิดการศึกษาแล้ว พบผู้ป่วยโควิดในโรงเรียน จะต้องมีมาตรการดำเนินการอย่างไร เพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาด เพื่อให้การควบคุมโรคเป็นไปด้วยความรวดเร็ว เพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนจะต้องไปทำการบ้านข้อนี้เพิ่มเติมขึ้น ปัจจัยที่ห้าที่เราตัดสินใจเลื่อนก็คือจำนวนวัคซีน เนื่องจากว่าวันนี้พี่น้องครูของเราทั้งหมดนั้นประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คนยังไม่ได้ฉีดวัคซีน นะครับ เราคิดว่าอย่างน้อยฉีดวัคซีน ที่จะมีผลภูมิต้านทานนั้นต้องมีสองเข็มหรือสองโดส อย่างน้อย ระยะของการเปิดเรียนนั้นต้องใกล้เคียงกับที่ครูได้รับโดสที่สองเนี่ย ไม่มากนักนะครับต้องให้รวดเร็วอย่างน้อยก็ประมาณหรือเจ็ดวันสิบวันพร้อมทันที ดูสถานการณ์แล้วกับจำนวนวัคซีนที่จะเข้ามาเราจึงขอเลื่อนการเปิดเทอม เปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับไปวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ประการที่สองวันนี้กรรมการโรคติดต่อจึงมีมติเพื่อให้ครูได้มีความพร้อมในการเปิดเรียนตามกำหนดการ ก็อนุมัติ วัคซีนล็อตพิเศษ เร่งด่วน ให้พี่น้องครูเป็นการเฉพาะ จากพี่น้องครู หนึ่งหมื่นหกพัน คนนั้นเราจะอนุมัติให้พิเศษ หนึ่งหมื่น โดสให้ได้ทันในวันเสาร์อาทิตย์นี้ คือวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องครูอาจจะได้ฉีดไม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าสัดส่วนนี้เป็นการสัดส่วนที่เราคำนวณมาจากประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เรามีล้านห้าแสนกว่าคน เราวางแผนว่าต้องฉีดวัคซีนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นเราก็วางแผนพี่น้องครูก็ประมาณสักร้อยละเจ็ดสิบควรจะได้รับฉีดวัคซีนในส่วนนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องครูถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด วัคซีนพิเศษที่เขาจะสนับสนุนมานั้นเราจะขออนุมัติ เป็นโควต้าให้ครูได้ฉีดในวันเสาร์ที่สิบและวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ในโดสแรกจำนวน หนึ่งหมื่น โดส โดยเขตที่หนึ่งนั้นก็จะเน้นในพื้นที่อำเภอเมือง จะเป็นโรงพยาบาลมหาราชรับผิดชอบที่โรงละครแล้วก็มีบางส่วนของอาชีวะหรือของกศน หรือของมัธยมนั้นก็จะกระจายไปที่โรงพยาบาลของเทศบาลนครนครราชที่ฉีดที่ทุ่งท่าลาดหรืออาจจะมีบางส่วนนั้นไปฉีดที่โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารวัคซีนนั้นจะจัดสัดส่วนตรงนี้ ส่วนในเขตที่สองนั้นก็จะใช้ center ที่โรงพยาบาลทุ่งสง ในเขตที่สามนั้นจะใช้ center ที่โรงพยาบาล center ที่โรงพยาบาลปากพนัง และเขตที่สี่จะใช้ center ที่โรงพยาบาลท่าศาลาตรงนี้ได้มีการ ประมวล วิเคราะห์โดยฝ่ายบริหารทุกฝ่ายแล้วเข้าใจครับว่าหลายโรงเรียนนั้นมีความพร้อมอยากจะเปิดแต่ด้วยความเป็นห่วงทั้งความรู้สึกของผู้ปกครองก็ดีทั้งสถานการณ์ในการบริหารโควิดก็ดีทั้งสถานการณ์ในการบริหารวัคซีนก็ดีเราจึงมีความจำเป็นต้องเลื่อนเปิดเทอมไปวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมครับขอบคุณมากครับ โอเคนะเรานะเรา